สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยในยุคก่อน bitcoin นะคะ ก็คือ บิตโกลด์ ของนิกซาโบ
อ๋อครับ บิตโก
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าแบบ เอ๊ะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็แนวคิดเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ คือจากข้อมูลที่เราพอจะมีเนี่ย ก็จะพยายามทำความเข้าใจความคิดของเขาดู
ใช่เลยครับ คือซาโบนี่เป็นบุคคลที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ๆ เขามีความเชื่อมโยงกับกลุ่ม Cypherpunks แล้วก็ Extropians ด้วยนะ
อ่าฮะ
เขามีพื้นฐานทั้งวิทยาการคอมพิวเตอร์ เศรษฐศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์ ซึ่งมันหล่อหลอมแนวคิดเขาได้ค่อนข้างจะ unique เลยแหละ
อืม เรื่องราวพื้นเพเขาก็น่าสนใจนะคะ อย่างเรื่องที่คุณพ่อเป็นผู้ลี้ภัยชาวฮังการีหนีการปกครองโซเวียตมา
ใช่ใช่
อันนี้มันก็ทำให้ซาโบเหมือนกับไม่ค่อยไว้ใจอำนาจรัฐที่มันมากเกินไป
อืม มีส่วนมากเลย
บวกกับเขาไปอ่านงานของฟรีดริกไฮเยกโดยเฉพาะ The Road to Serfdom อย่างนี้
ครับผม
แล้วก็สนใจคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็กๆ สุดท้ายก็ย้ายไปทำงานด้านนี้ที่เบย์แอเรียเลย
ไอ้พื้นฐานตรงนี้นี่สำคัญมากเลย มันผลักดันให้เขาไปอยู่ในกลุ่ม Extropians แล้วก็ Cypherpunks เนี่ย
อ่าฮะ
คือเขากังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวในยุคดิจิทัล แล้วก็มีความคิดอยากจะสร้างตลาดเสรีในโลกไซเบอร์ ที่แบบว่ารัฐเข้ามาแทรกแซงไม่ได้อะ
เหมือนที่เพื่อนเขาเคยพูดถึง Galt's Gulch in Cyberspace อะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่แนวแนวนั้นเลย
ทีนี้ซาโบก็มองว่าแค่เรื่องสื่อสารส่วนตัวมันอาจจะยังไม่พอในโลก crypto anarchy ที่เขาคิด
อืม
มันต้องมีวิธีจัดการเรื่องกรรมสิทธิ์ เรื่องสัญญาอะไรแบบดิจิตอลด้วย ก็เลยเกิดเป็นไอเดียsmart contracts ขึ้นมา
ใช่ สัญญาอัจฉริยะ
ลองนึกภาพง่ายๆ ก็เหมือนตู้ขายของอัตโนมัติ หยอดเหรียญปุ๊บ ของก็ออกมา
ครับ
หรือถ้าซับซ้อนขึ้นหน่อยก็อาจจะเป็นสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ ที่แบบว่าถ้าเราผิดนัดชำระจนรถถูกยึด กุญแจดิจิตอลมันก็ถูกโอนคืนให้ธนาคารไปเลย อัตโนมัติ
จุดสำคัญของ Smart Contracts ที่ซาโบคิดเนี่ย คือมันต้องทำงานได้เองจริง ๆ แล้วก็น่าเชื่อถือด้วย โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย
อืแล้วเขาคิดว่าจะทำยังไงให้มันน่าเชื่อถือได้ล่ะ
เขาเห็นว่าระบบคอมพิวเตอร์แบบกระจายศูนย์อาจจะช่วยได้ แต่หัวใจสำคัญกว่านั้นคือ สัญญาพวกเนี้ยมันต้องการเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่มันน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำงานอัตโนมัติได้จริง ๆ มารองรับ
อ๋อ เข้าใจละ แล้วประสบการณ์ตอนที่เขาทำงานที่ DigiCash ของเดวิดชามล่ะ อันนั้นก็มีผลต่อความคิดเขาเหมือนกันใช่ไหม
มีผลมากเลยครับ ตอนนั้นเขาเห็นปัญหาของระบบที่มันรวมศูนย์ไง คือเขาเคยพูดติดตลกเลยนะว่า ใครจะไปไว้ใจฝากทรัพย์สินไว้กับแฟนเพลงแฟรงค์ซาป้าที่อยู่ไกลถึงแอมสเตอร์ดัม
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะเขามองว่าศูนย์กลางเนี่ยมันแก้ข้อมูลเงินได้ง่าย หรือถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์มันล่มขึ้นมา เงินก็อาจจะหายไปเลยก็ได้ ใครจะรับประกัน
อ๋อ จริงด้วย
นั่นแหละ มันเลยนำไปสู่บทความสำคัญของเขาเลย ชื่อ Trusted Third Parties are Security Holes
บุคคลที่ 3 ที่น่าเชื่อถือคือช่องโหว่ด้านความปลอดภัย
ใช่เลย เขาบอกว่าต่อให้ TTP หรือคนกลางเนี่ย ซื่อสัตย์แค่ไหนนะ ก็ยังเป็นเป้าให้แฮกเกอร์ หรือมาจะรัฐเข้ามาโจมตีหรือเข้ามาควบคุมได้อยู่ดี
อืม
เขามองไปถึงขั้นว่า ธนาคารกลางเองก็เป็น TTP รูปแบบหนึ่งเหมือนกัน เป็นจุดอ่อนในระบบการเงินปัจจุบันเลยนะ
แม้แต่แนวคิดเรื่อง free banking ที่ให้ธนาคารเอกชนจัดการกันเอง เขาก็มองว่า
ก็อาจจะแค่สร้าง TTP กลุ่มใหม่ขึ้นมาแทน แค่นั้นเอง
โหมองขาดเหมือนกันนะ แล้วพอเขาเห็นปัญหาแบบนี้แล้ว เขาทำยังไงต่อเพื่อจะสร้างเงินดิจิตอลที่ดีกว่าเดิม
เขาก็เลยย้อนเกิดไปศึกษาถึงต้นกำเนิดของเงินเลยนะ ไปดูถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์นู่นเลย
โห ไปไกลขนาดนั้นเลย
ใช่ พวกชนเผ่าล่าสัตว์ เก็บของป่า ชาวพื้นเมืองอเมริกัน เขาพบว่าเงินจริง ๆ มันเก่าแก่กว่าตัวอักษรอีกนะ
จริงเหรอ
เขาถึงขั้นคิดไปว่า ไอความสามารถในการใช้เงินเนี่ย มันอาจจะฝังอยู่ใน DNA ของมนุษย์เราด้วยซ้ำอ้างอิงริชาร์ด ดอว์กินส์เลยนะ
โห น่าสนใจมาก
แล้วเขาเจออะไรจากการศึกษาเรื่องนี้ เขาพบว่าพวกของสะสมในยุคโบราณ อย่างพวกเครื่องประดับลูกปัด หอยอะไรพวกเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือนเงินยุคแรกหรือ proto money
อ๋อ
ของพวกนี้มันช่วยให้คนในสังคมใหญ่ ๆ ที่เกินขีดจำกัดของ Dunbar's Number คือคนที่ไม่รู้จักกันหมดทุกคนเนี่ยสามารถร่วมมือกันได้ผ่านการแลกเปลี่ยนของมีค่าพวกนี้
อ่า เข้าใจแล้ว แล้ว Proto Money เนี่ยมันมีคุณสมบัติสำคัญอะไรบ้างที่เขาเจอ
จากการวิเคราะห์เนี่ยซาโบสรุปคุณสมบัติสำคัญสำคัญมาได้ 3 อย่างนะ 1 คือมันต้องเก็บรักษาง่าย ไม่สูญหายหรือถูกขโมยไปง่ายๆ
อืม
2 คือมันต้องหายากจริง ๆ จนปลอมแปลงไม่ได้ หรือที่เรียกว่า unforgettable scarcity ซึ่งความหายากนี้มันมาจากต้นทุนการผลิต หรือความยากในการหามันมา
โอเค
และ 3 คือมันต้องตรวจสอบความหายากนั้นได้ง่ายด้วยตาเปล่าหรือด้วยวิธีง่าย ๆ
ซึ่งเงินในปัจจุบันหรือแม้แต่ทองคำเองก็อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง
ใช่เลย โดยเฉพาะเงิน fiat ปัจจุบันเนี่ยขาดคุณสมบัติเรื่องความหายากไปเยอะเลย หรือแม้แต่ทองคำเอง ก็มีปัญหาเรื่องการเก็บรักษา การขนส่ง แล้วก็เอามาใช้ในโลกออนไลน์จริง ๆ ไม่ได้
อ๋อ
ซาโบก็เลยอยากจะสร้างสิ่งที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกันนี้ แต่เป็นในรูปแบบดิจิทัล เขาเรียกว่าต้นทุนที่ไม่สามารถปลอมแปลงได้ หรือ unforgettable costliness
นี่แหละคือที่มาของ บิตโกลด์ สินะที่เขาเสนอไว้ในปี 1998
ถูกต้องเลยครับ
แล้ว บิตโกลด์ มันทำงานยังไง สร้างความหายากแบบดิจิทัลได้ยังไง
เขาเสนอให้ใช้การคำนวณทางคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้พลังงาน หรือ proof of work คล้ายๆกับ Hashcash ของ Adam Back นะ
อ่ะฮะ
คือให้คอมพิวเตอร์แข่งกันแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน ใครแก้ได้ก่อนก็จะได้ บิตโกลด์ หรือจริงๆ คือผลลัพธ์จากการคำนวณ hash นั้นไป เป็นเหมือนการขุดมันขึ้นมา
แล้วเรื่องความเป็นเจ้าของล่ะ
บันทึกกันยังไง กรรมสิทธิ์จะถูกบันทึกในระบบแบบกระจายศูนย์ โดยใช้ Public Key หรือกุญแจสาธารณะแทนชื่อเจ้าของ แล้วเวลาจะโอนให้กันก็ใช้ลายเซ็นดิจิทัลเซ็นกำกับ
ฟังดูคล้ายๆ bitcoin เลยนะ แต่คำถามคือ แล้วใครจะดูแลบัญชีหรือ Registry ที่บันทึกกรรมสิทธิ์นี้ล่ะ ไม่งั้นก็กลับไปมี TTP อีก
ใช่ นั่นคือปัญหาใหญ่เลยซาโบ เสนอระบบที่เรียกว่า Property Club
Property Club
ใช่ คือเป็นกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ ตัว ที่สมาชิกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคอยตรวจสอบและเห็นพ้องต้องกันเรื่องข้อมูลใน Registry โดยใช้โปรโตคอลแบบกระจายศูนย์
เหมือนกลุ่มคนที่ไม่ไว้ใจกัน แต่ต้องทำงานร่วมกันให้ได้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ เขาก็ยอมรับนะว่ามันมีความท้าทายเรื่อง Byzantine Generals Problem หรือการโจมตีแบบ Sybil Attack แต่เขาเชื่อว่าระบบมันสามารถตรวจสอบและแก้ไขตัวเองได้ ถ้ากลุ่มใหญ่เริ่มทุจริต กลุ่มน้อยที่ยังซื่อสัตย์ก็สามารถแยกตัวออกไปสร้างเครือข่ายใหม่ได้
อืม ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะ และปัญหาหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือ พอเวลาผ่านไป คอมพิวเตอร์มันแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามกฎของมัวร์ การสร้างบิตโกมันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆ เกิดเงินเฟ้อสิ
ใช่เลย ซาโบคิดเรื่องนี้ไว้แล้วเหมือนกัน
แล้วเขาแก้ยังไง
เขาเสนอให้ใช้ timestamps หรือเวลาที่ hash แต่ละอันถูกสร้างขึ้นมา เป็นตัวกำหนดมูลค่าด้วย คือ hash เก่าที่สร้างตอนคอมพิวเตอร์ยังช้า มันก็จะหายากกว่า สร้างยากกว่าก็ควรจะมีค่ามากกว่า hash ใหม่ที่สร้างง่ายกว่าในยุคหลังๆ
อ๋อ แล้วใครกำหนดมูลค่าล่ะ
เขาให้ตลาดเป็นตัวกำหนดมูลค่าสัมพัทธ์ของ hash ที่สร้างต่างเวลากันเองเลย
อือหือ ฟังดูเข้าท่า แต่ มันก็เกิดปัญหาใหม่ตามมาอีกหรือเปล่า คือบิตโกแต่ละหน่วยมันดันมีค่าไม่เข้ากันซะงั้น ขาดสิ่งที่เรียกว่า fungibility
ถูกต้องเลยครับ ปัญหานี้ทำให้มันใช้งานเป็นเงินจริง ๆ ได้ลำบากมาก ใครจะมานั่งเช็คว่าบิตโกก้อนนี้สร้างปีไหน ก้อนนั้นสร้างปีไหน
แล้วซาโบมีทางแก้เรื่องนี้ไหม
มีครับ เขาเสนอทางแก้ซ้อนไปอีกชั้นหนึ่ง เป็นระบบ second layer
Second layer
ใช่ ได้แรงบันดาลใจมาจากแนวคิด free banking คือมีธนาคารหรือสถาบันตัวกลางที่สามารถตรวจสอบได้ auditable ทำหน้าที่รวบรวมบิตโกหรือ hash จากช่วงเวลาต่างๆ เนี่ย มาจัดเป็นแพ็กเกจที่มีมูลค่าตามมาตรฐานเดียวกัน
อ๋อ เหมือนเอา hash หลาย ๆ อันมาค้ำประกันแล้วออกเป็นหน่วยใหม่
ประมาณนั้นล่ะครับ แล้วก็แบ่งหน่วยมาตรฐานนั้นออกเป็นหน่วยย่อยๆ ที่มีค่าเท่ากันเป๊ะๆ สมมุติเรียกว่า Alice Bucks อะไรอย่างนี้ เพื่อให้มันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้สะดวก แต่ที่สำคัญคือ หน่วยย่อยพวกนี้ยังคงสามารถแลกคืนกลับไปเป็น บิตโกหรือ hash ดั้งเดิม ที่ค้ำประกันอยู่ได้ตลอดเวลา
โห คิดซับซ้อนหลายชั้นมาก สรุปแล้วบิตโกก็คือความพยายามครั้งสำคัญเลยนะ ในการสร้างเงินดิจิตอลที่มันหายากจริง ๆ โอนให้กันได้แล้วก็ปลอดภัย โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาคนกลางเลย
ใช่ครับ มันคือความพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่อง TTP ให้ได้จริง
พอฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว เราก็เห็นภาพเส้นทางความคิดของนิกซาโบชัดขึ้นเยอะเลยนะ ตั้งแต่พื้นฐานความคิดส่วนตัวที่ถูกหล่อหลอมมา ความพยายามแก้ปัญหาเรื่องคนกลาง การมองย้อนกลับไปถึงต้นกำเนิดจริง ๆ ของเงิน จนสุดท้ายมันมาตกผลึกเป็นข้อเสนอบิตโก
อืม
ซึ่งถึงแม้ว่าบิตโกมันจะไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาใช้งานจริง ๆ นะ แต่แนวคิดหลาย ๆ อย่างในนั้น มันก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวทางทฤษฎีที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับวงการเงินดิจิตอลในยุคต่อมา
ใช่เลยครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่า ถึงบิตโกจะเป็นแค่แนวคิดบนกระดาษ แต่ไอเดียหลักๆ ของมันโดยเฉพาะเรื่องการสร้างความหายากที่ปลอมแปลงไม่ได้ ผ่านการคำนวณทางคอมพิวเตอร์ หรือ proof of work เนี่ย
อ่ะฮะ
แล้วก็การใช้ระบบฉันทามติแบบกระจายศูนย์ เพื่อหลีกเลี่ยงไอ้เจ้า TTP ที่เป็นปัญหาเนี่ย มันส่งอิทธิพลต่อภูมิทัศน์ของเงินดิจิทัลที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มากน้อยแค่ไหนกันนะ เป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียว